ไงตองบ่หกเสียเดี๋ยวเก็บง่ายๆเด้ มันเป็นต้นไม้เป็น
เห็ดขม มาเบิ่งหน่อไม้ได้เห็ดขม อยู่ไฮ่ยาย เต็มเลย เอาใหญ่ๆ หมุนเข้าไปอีกก่อน โอ้ย โอ้ย สิให้เบิ่งเด้อบัดท่านี้ อันนี้ใส่ถุงก่อน ใส่ถุงก่อนเด้อ เบิ่งนี่ เบิ่งอันนี้ โอ้โห พี่น้อง เบิ่งดู พุ้น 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 ข้างในพุ้น พุ้น พุ้น เบิ่งดอกนี้ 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 เบิ่ง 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 จ้า จ้า พุ้น พุ้น เอา
เอา อันนี้ผมมักอย่างเดียว ขามันใหญ่ดีเนาะ
จ้า
ซื้อหมวกกันน็อกมายังเป็นเขาตา
ซื้อหมวกกันน็อกมาใส่อยู่ อู้ย พี่ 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 อื้อหือ อื้อหือ เต็มจ้า เต็ม
สิบ่ได้มีแบบแว่นตาสิเห็นนำหมู่ติ
ย่างไปได้ก็มีแต่อันโดน
ไงตองบ่หกเสียเดี๋ยวเก็บง่ายๆเด้ มันเป็นต้นไม้เป็นป่าเตี้ยๆแหม